สวัสดีครับ เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับว่าการทำกายภาพบำบัดเนี่ยเป็นวิธีการหลักในการที่ช่วยฟื้นฟูและแก้ไขความพิการให้กับผู้ป่วยอัมพาต แต่ก็น่าเป็นที่แปลกใจนะครับว่าทำไมคนไข้อัมพาตจำนวนไม่น้อยเลย ยังไม่สามารถเข้าถึงการทำกายภาพบำบัดได้ อาจจะเกิดจากความไม่ไม่รู้หรือความไม่เข้าใจเกี่ยวกับหลักการของการทำกายภาพบำบัด ทำให้คนไข้บางส่วนเนี่ยมองข้ามความสำคัญของการทำกายภาพบำบัดไปนะครับ วันนี้ก็จะมาเน้นย้ำว่าทำไมการทำกายภาพบำบัดเนี่ยถึงมีความสำคัญ ถึงมีประโยชน์ถึงสามารถแก้ไขความพิการของผู้ป่วยอัมพาตได้ ลองติดตามดูนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าใจหลักการว่าทำไมกายภาพบำบัดเนี่ยถึงแก้ไขความพิการของผู้ป่วยอัมพาตได้ เรามายกตัวอย่างเคสกันนะครับว่ามีคนไข้คนหนึ่งมีอาการอ่อนแรงของแขนขาซีกซ้าย เป็นเพราะว่าเนื้อสมองในส่วนที่ควบคุมการทำงานของแขนขาซีกซ้ายเนี่ยก็คืออยู่ด้านขวาเนี่ยมีการตาย มีไม่ทำงานไม่สามารถส่งสัญญาณเข้ามาควบคุมการทำงานของแขนขาซีกซ้ายได้ สังเกตดีๆนะครับ ผมเน้นนะครับว่าการที่คนไข้ขยับแขนขาซีกซ้ายไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาที่กล้ามเนื้อ ไม่ได้มีปัญหาที่เส้นประสาทของแขนขานะครับ แต่ปัญหาคืออยู่ที่สมอง การสั่งการของสมองมีปัญหา เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือว่าทำยังไงให้สมองที่ไม่สั่งการเนี่ยกลับมาสั่งการได้ แน่นอนครับสมองส่วนที่ตายไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ฟื้นคืนคงไม่ได้มันร่างกายก็จะมีการปรับตัวโดยใช้เนื้อสมองส่วนที่ดีเนี่ยที่ยังมีอยู่เนี่ยให้มารับหน้าที่แทน รับหน้าที่แทนของเนื้อสมองส่วนที่ตายไป ก็คือมาทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อของแขนขาซีกซ้าย โดยที่ตัวเองไม่เคยทำงานมาก่อน สมองก็ต้องเกิดการเรียนรู้ ที่เราเรียกกันว่าการเรียนรู้ใหม่ของสมอง หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า neuroplasticity ผมอยากจะลงในรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับว่าในภาพเนี่ยเป็นเป็นภาพสมอง ข้างในสมองเนี่ยก็จะมีเซลล์ของสมองนับล้านล้านเซลล์เลย แต่การที่เซลล์นับล้านล้านเซลล์ในสมองจะทำงานได้เนี่ยในแต่ละอย่างเนี่ยในแต่ละกิจกรรม เช่นการขยับแขน การร้องเพลง การเขียนหนังสือ ความคิดต่างๆเนี่ยเซลล์สมองเซลล์เดียวทำงานไม่ได้ ต้องอาศัยการทำงานเป็นกลุ่มของเซลล์สมอง ต้องมีการประสานกันระหว่างเซลล์สมองกับเซลล์สมองหลายๆเซลล์ เซลล์เซลล์สมองแต่ละเซลล์ก็จะมีการยื่นแขนขาของเซลล์เนี่ยมาแตะมาสัมผัสมาเชื่อมโยงกัน เกิดเป็นเครือข่ายขึ้นมา เช่นการเราจะก้าวสักก้าวหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีกลุ่มของเซลล์ประสาทในการที่จะมาควบคุมให้เราสามารถที่จะก้าวไปได้ การเขียนหนังสือ ก็ต้องมีเซลล์กลุ่มเซลล์ประสาทในการที่จะมาทำหน้าที่ในการ ให้เราสามารถเขียนหนังสือได้ ในสมัยเด็กๆเนี่ยเราเริ่มที่จะจับปากกาเขียนหนังสือ เซลล์สมองที่จะทำหน้าที่ในการ ควบคุมให้กล้ามเนื้อแขน สามารถที่จะเขียนหนังสือได้เนี่ย ก็จะค่อยๆเริ่มสร้างสายใยเครือข่าย หลายๆเซลล์สมองเข้ามาร่วมกัน เพราะเมื่อเราฝึกบ่อยๆฝึกเขียนบ่อยๆ เครือข่ายเหล่านี้ก็เกิดความชำนาญ เป็นเครือข่ายที่มีความเข้มแข็ง เราเขียน ตัวหนังสือได้สวยขึ้นมีความเรียบร้อยมากขึ้นมีความละเอียดมากขึ้น พอเราฝึกบ่อยๆ สายใยที่มีความเชื่อมโยงกันอย่างเหนียวแน่นเนี่ยทำให้เกิดทักษะขึ้นมา อันนี้คือการเรียนรู้ของสมอง และการเรียนรู้เนี่ยไม่ได้จบอยู่แค่วัยเด็ก เขาพบว่าการเรียนรู้ของสมองเนี่ย เกิดตลอดทั้งชีวิตของคนเรา ทีนี้แล้วการเรียนรู้ใหม่เนี่ยไปเกี่ยวอะไรกับการที่ผู้ป่วยเกิดอัมพาตขึ้นมา เวลาที่คนเราเนี่ยมีการบาดเจ็บของสมอง ร่างกายจะมีการปรับตัวเพื่อให้เราสามารถอยู่รอดได้ การปรับตัวของสมอง การสร้างเครือข่ายสายใยใหม่ของสมอง อย่างในภาพนี้ครับก็เป็นเครือข่ายของสมอง เซลล์สมองซึ่งมีการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายในการควบคุมการทำงานของแขนขาซีกซ้าย ทีนี้พอเกิด เนื้อสมองเหล่านี้เกิดการตายขึ้นมาเนี่ย การควบคุมของแขนขาซีกซ้ายก็ไม่สามารถทำได้ ร่างกายจะมีการปรับตัว ปรับตัวโดยเซลล์ประสาทที่อยู่ในส่วนอื่นของสมองที่ยังดีอยู่เนี่ย ก็จะเข้ามารับหน้าที่แทน อย่างในภาพเห็นไหมครับว่าเซลล์ประสาทส่วนใหม่ที่เข้ามารับหน้าที่แทนเนี่ยจะมีการสร้างสายใยประสาทเข้าไปเชื่อมต่อ เกิดเป็นวงจร เกิดเป็นเครือข่าย ของสายใยประสาทขึ้นมาใหม่ แล้วก็สามารถที่จะ กลับมาควบคุมการทำงานของแขนขาที่อ่อนแรงนั้นได้ แล้วเมื่อมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อในแขนขาที่อ่อนแรงนั้นบ่อยๆ สายใยประสาทที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็จะมีความซับซ้อนมีความเข้มแข็งมากขึ้นทำให้คนไข้มีทักษะ ในการใช้กล้ามเนื้อมัดที่เคยอ่อนแรงเนี่ย ได้คล่องขึ้น แต่การปรับตัวใหม่เนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นอย่างมากในช่วง สามถึงหก เดือนแรกหลังจากเกิดอัมพาต เขาเรียกกันว่าโอกาสทอง โอกาสทองที่สมองเปิดรับ ที่จะเรียนรู้ใหม่เปิดรับที่จะปรับตัวใหม่ ซึ่ง สิ่งที่สมองจะเปิดรับ ก็มาจากการที่นักกายภาพ มีวิธีการในการกระตุ้น ในหลายๆอย่าง เช่น กระตุ้นกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง ฝึกการทรงตัว ฝึกการเดิน ซึ่งเป็นกระบวนการทางกายภาพบำบัด มันโดยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเป็นการกระตุ้นสอนให้สมองส่วนใหม่ ที่เข้ามารับหน้าที่ใหม่เนี่ย เกิดความคุ้นเคย เกิดความชำนาญ ในการที่จะควบคุม กล้ามเนื้อแขนขาที่อ่อนแรง กล่าวโดยสรุปนะครับ ในปัจจุบันนี้ไม่มียาวิเศษอันไหนที่จะใช้กินหรือใช้ฉีดและทำให้คนไข้หายจากการเป็นอัมพาต วิธีการเดียวที่สามารถช่วยคนไข้ได้ก็คือการทำกายภาพบำบัด การทำกายภาพบำบัดที่เริ่มเร็ว ทำอย่างถูกต้องโดยนักกายภาพบำบัด มีการทำซ้ำๆบ่อยๆ จนคนไข้เกิดความชำนาญ สิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถแก้ไขความพิการอันเกิดจากการเป็นอัมพาตของคนไข้ได้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ